สวัสดีครับ บ้านมีดครูอ๋อมาแล้วครับผมนะยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมมีของเท่ๆอยากจะนำเสนอให้ทุกท่านเนี่ยได้ดูกันอยู่ประมาณสัก 6-7 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยช่วงหลังๆมามีคุณผู้หญิงเนี่ยอยากจะได้สิ่งนี้เอาไว้พกพาติดตัว เนื่องจากว่าไอ้พวกข่าวโดนทำร้ายร่างกายโดนอะไรต่างๆนานาคือมันเข้ามาจนหลอนหูหมดเลยนะครับนะทีนี้ก็เลยมีอยู่ตัวช่วยหนึ่งนะครับที่น่าจะช่วยได้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการเดินทางในช่วงกลางคืนด้วยเพราะว่ามันเป็นไฟฉายช็อตไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวดูกันหน่อยดีกว่านะครับ คือเจ้าสินค้าตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้จริงนะคุณผู้ชมเคยโดนช็อตอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันจะเกิดเป็นแบบ mini stun นะครับมันจะดูมึนงงมันจะแบบ เบลอๆไปแป๊บหนึ่งนะครับกว่าจะตั้งตัวได้เนี่ยเราก็สามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์แย่ๆนั้นได้แล้วนะครับนะมันก็คือข้อดีเนาะทีนี้ด้านในเนี่ยมันจะมีสายชาร์จไว้ให้ซึ่งสายชาร์จตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนผมเคยบอกว่าทำไมมันดูโบราณจังเลยวะอะไรแบบนี้นะครับแต่พอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยที่ประเทศจีนและก็ประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนผมไปเที่ยวเนี่ยนะก็รู้สึกว่าเฮ้ย เขาใช้ปลั๊กแบบนี้ <laughs> เขาใช้ปลั๊กแบบนี้เป็นมาตรฐานบ้านเขาเลยนะครับไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันความปลอดภัยมันดีกว่าหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือแบบเขาใช้กันแบบนี้นะครับนะ ก็เพิ่มเติมเนี่ยมีตัวซองผ้าไนล่อนบางๆให้นะครับไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากมายนักแต่ก็ใช้เก็บได้นะครับไม่ได้แย่เวลานั้นมาก็เอาใส่เข้าไปในซองแบบนี้นะครับ เอาใส่เข้าไป มันเป็นแบบยืดนะครับยางยืดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปิดมามับเนี่ยก็สามารถพกพาได้แล้วนะครับแต่ว่าตัวซองมันดูไม่ได้หนามากนะครับมันดูแค่ให้ได้เก็บอะไรแบบนี้นะครับแกะออกมาเราจะเจอกับตัวไฟฉายช็อตไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมซึ่งลักษณะการช็อตของมันเนี่ยมันจะมีอยู่2จุดตรงนี้นะครับที่ช็อตนะแต่ทีเนี้ยแจ้งให้ทราบก่อนว่าเวลาได้ไปเนี่ยบางทีนะครับในจุดไหนที่มันเกิดฝุ่นจับอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเช็ดขอบออกนะครับในกระบวนการที่ไฟฟ้าวิ่งเนี่ยบางทีเห็นอย่างเงี้ยวิ่งแค่ทางเดียวใช่ไหมครับอะไรแบบนี้นะบางทีก็ขึ้นแบบตรงเนี้ยเป็นประกายบ้างอะไรบ้างเนี่ยแต่พอจี้เข้าไปแล้วเนี่ยระบบมันจะเป็น circle นะครับทำให้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่ใช่ว่าเอ้ยเห็นทางนี้วิ่ง ทางนี้แบบว่าทำไมวิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างอะไรนะครับมันพังหรือเปล่านะครับผมเคยลองแล้วนะเมื่อก่อนก็คิดว่าเฮ้ยมันมีปัญหาแล้วบอกว่านะครับก็เคลมให้ลูกค้าตลอดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระแสไฟฟ้ามันวิ่งตลอดของมันนะครับ มันวิ่งตลอดบางทีตัวบริเวณตรงปลายเนี่ยมันเกิดฝุ่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับจับเนาะนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับแค่กระแสไฟฟ้าวิ่งเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะป้องกันตัวได้แล้วนะ body เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนโครเมียมนะครับ ไม่ได้ดูเป็นพลาสติกแบบกองแก่งนะคุณผู้ชมนะสบายใจได้นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยด้านท้ายมันจะเป็นฟังก์ชันการควบคุมในหลายๆอย่างนะครับของการช็อตนะครับเนี่ยนะมันจะมีสวิตช์แบบ turn on แล้วก็ turn off เนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะใช้หรือจะปิดนะครับมันเหมือนพวกตัวเครื่อง ที่ ควบคุมไฟฟ้าอยู่บริเวณด้านล่างนะครับเวลาชาร์จก็เอาไอ้สายตัวนี้มาเสียบ ก็ชาร์จได้เลยนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันสั้นไปนิดนึงนะสายมันสั้นไปนิดนึง เวลาใช้งานเป็นไฟฉายเนี่ยก็ดันตรงนี้ปกติเลยนะครับมันเป็นไฟฉายได้ กำลังไฟเนี่ยก็ใช้ได้ดีประมาณหนึ่งนะครับแต่ยังไม่เท่าที่มันเป็นไฟฉายโดยเฉพาะนะหมายถึงตัวที่เป็นของร้านเรานะหมายถึงของร้านเราเนี่ยมันจะมีตัว SP36 SP37 เนี่ยบอกได้เลยว่าสว่างจ้าแบบโอ้โหอย่างก็ ที่คุณผู้ชมเห็นในโฆษณาดูเวอร์เลยนะครับถ้าตัว SP36 กับ37เนี่ยคือดีเลยนะครับแถมเป็น power bank ให้ได้ด้วยนะไอ้ตัวนั้นมันประมาณสัก600 700กว่าบาทก็มีกับอีกตัวนึง900กว่าแต่กำลังไฟดีเยี่ยมเลยตัวนั้นนะครับน่าสนใจแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ได้แก้ขัดกลางคืนได้ครับ แต่ว่าฟังก์ชันหลักๆก็คือไอ้ตัวระบบควบคุมตรงนี้เนี่ย มันเป็นระบบควบคุมการช็อตถ้าเราจะใช้งานในการช็อตเนี่ยนะครับให้เราเปิดไปที่ on นะครับแล้วก็ตัวสวิตช์ตรงนี้คือตัวกำหนดก็คือถ้ากดปั๊บมันก็แป๊บเลยนะครับนะแต่ว่ากำลังไฟด้านในต้องชาร์จให้เต็มนะครับบางทีไฟฉายใช้งานได้เนี่ยแต่ถ้ากำลังไฟมันอ่อนมากเกินมันก็จะไม่ช็อตนะ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจะดูในการช็อตนะครับเบาเสียงลงนิดนึงนะครับเพราะว่าสัญญาณการช็อตเนี่ยมันอาจจะทำให้ลำโพงมีปัญหาได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะเริ่มกดภายใน3วินับถอยหลังนะครับคุณผู้ชมเบาเสียงได้เลยนะครับนะโอเคครับผม3 2 1เริ่มครับ ครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับนะให้ระบบลำโพงมันปรับตัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับช็อตเสร็จเรียบร้อยปิดนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าลักษณะไฟวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้บางจังหวะขึ้นพร้อมกันบางทีจังหวะขึ้นฝั่งนี้ก่อนนะครับมันเป็นเส้นทางของกระแสไฟฟ้านะครับแต่ในกระบวนการต่างๆไม่ว่ามันจะขึ้นลักษณะไหนนะครับมันช็อตนี่มันคือสะดุ้งเลยนะครับผมแล้วมันก็จะติด mini stun นะ ไม่ถึงกับเสียชีวิตนะแต่อย่าแช่จี้นานเกินไปนะจิ้มไปปุ๊บเนี่ยพอให้ดูก่อนแล้วแต่กำลังคนนะครับพอกำลังคนมันดูแล้วมันพ่อยแล้วมันไม่ไหวแล้วมันน่าจะไม่ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับก็ออกมานะครับแล้วก็รีบหนีเลยนะครับไม่ทำให้ตายครับคุณผู้ชม ไม่ทำให้ตาย นะป้องกันตัวได้ ครับก็แบบนี้250นะครับ ที่ร้านจัดจำหน่ายมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับมีน่าจะมีอยู่3เครื่องว่าตอนนี้ ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นเมื่อก่อนเคยเอามาเยอะนะครับแต่ว่า ก็ นั่นอย่างที่บอกไปโดยปิดตะกร้าไว้ก่อนนะครับตอนก็ค่อยๆทยอยขายเอานะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ มา250นะครับเนี่ยราคาแล้วก็จะมีค่าส่ง50 บาทนะจบที่300นะครับคุณผู้ชมไม่มีจ่ายเกินกว่านี้นะครับไม่มีจ่ายนู่นนี่นั่นไม่มีครับ300เท่านั้นถ้าสั่งชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะค่าของ250ค่าส่ง50เท่ากับ300 บาทไม่มีการเรียกเก็บจากอื่นเพิ่มเติมนะครับนะโอเค ครับรายการเท่ๆผ่านไป1รายการละเดี๋ยวเราขึ้นงานพวกประเภทมีดกันหน่อยดีกว่าเนาะเอาจัดในราคาสัก250 บาทแต่กำลังดีเดี๋ยวขึ้นราคา250ก่อนอีกสักหนึ่งตัว เพราะว่าบางอันพกไปแล้วอาจจะยังไม่ถูกใจอยากพกมีดเลย นะแต่ว่ามีดมันก็จะเป็นปัญหาเรื่องของการพกพานะครับเพราะฉะนั้นอย่าพกไปที่สาธารณะนะครับถ้าเกิดว่าเดินทางไปไร่ไปนาไปสวนนาเราเองเนี่ยนะครับอาจจะเก็บไว้ใช้งาน ก็ได้อยู่นะครับมันพอมีเหตุผลหน่อยนะฮะอ่ะประมาณนี้ ก็ ในงานตัวนี้เนี่ยมันตีตาโลโก้เป็น Benchmade นะคุณผู้ชมแต่ว่าเราได้มาเป็นสินค้าของจีนนะครับ เป็นสินค้าจีนแล้วก็ที่วางจัดจำหน่ายนะ Benchmade ของร้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานของจีนนะครับ ก็บอกตามตรงนะครับให้ลูกค้าพิจารณาเองนะครับแต่ว่างานของจีนในตัวนี้คือมันใช้ได้มาตรฐานนะครับเนี่ยนะในมาตรฐานของราคาที่เราจ่ายเนี่ย250บวกค่าส่ง50แล้วก็300สั่งหลายๆชิ้นรวมกันเนี่ยคุณผู้ชมต่อการส่ง1ครั้งนะครับจ่ายค่าส่งแค่50 บาทไม่ได้มีการบวกเพิ่มนะครับ ตัวซองที่ได้เป็นซองผ้าไนล่อนครับ เป็นซองผ้าไนล่อนเดินด้ายสีดำตีตาโลโก้เป็น butterfly ด้วยนะครับนั่นก็คือเป็นผีเสื้อ นะมีตัวสอดเชือกเอยอะไรเอยได้นะครับนะดึงออกมามับ นะ ก็ นี่เป็นไงฮะ น้ำหนักดีเวอร์เลยครับรู้สึกว่ามันหนักเกินตัวเลยซ้ำไปสำหรับเจ้านี่ ผมให้ดูแล้วกันว่ามันหนักจริงๆนะ ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะฮะหนักจริงอะไรจริงอ่ะ261 กรัมนะครับผมนี่มับเขาให้261 กรัมนะครับนี่คือน้ำหนักของตัวนี้ แล้วเจ้านี่เนี่ยมันมีความยาวเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับจะเห็นชัดๆนะ ใบมีดอย่างเดียวเนี่ย4 นิ้วครึ่งครับความยาวรวมทั้งหมด9 นิ้วหน่อยๆ9 นิ้วครึ่งนะตีกลมๆแล้วกันนะครับโดยประมาณ ด้วยลักษณะของตัว Benchmade แบบใบดำใบตายเนี่ยนะครับนะมันเป็นงาน full tang มันก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างดีมากแล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะ full tang เนี่ยมันดีอย่างคือมันค่อนข้างแข็งกว่าในรุ่นทั่วๆไป แล้วเวลาใช้งานเนี่ยมันจะมีตัวร่องวางนิ้วแบบนี้พร้อมกับห้องนิ้วแบบเนี้ย เวลาใส่ไปเนี่ยการจับกระชับมันจะกระชับมากๆเลยนะครับนี่คือข้อดีของเขา นะสันหนาประมาณ4 มิลครับ นะโดยประมาณ4 มิลแต่ว่าตรงปลายเนี่ยมันจะเป็นสัน slope มันก็ทำให้ดูปลายมันเรียวแต่ว่าตัวพื้นฐานของชุดเนี่ยมัน4 มิลก็เพียงพอนะครับต่อการใช้งานทั่วๆไป นะ ก็เล่มนี้จบราคา250ครับค่าส่ง50 บาทนะ สนใจติดต่อได้เลยครับผมที่เบอร์โทร 063-130-5304 ครับบ้านมีครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะ จริงๆแล้วเนี่ยการ ใช้งานพวกมีดพกอะไรสไตล์แบบเมื่อครู่นี้เนี่ย มันก็จะมีแบรนด์ที่ร้านเรารับเข้ามาเนี่ยแบบคุณภาพที่ดีกว่ามันก็มีนะครับแต่ว่าราคาก็จะสูงตามไปหน่อย นะยกตัวอย่างเช่นพวก เกอร์เบอร์แล้วกันนะเกอร์เบอร์ดีกว่า นี่ เกอร์เบอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นรหัส 115C นะครับอันนี้เป็นรหัสที่คุณแม่จะเดี๋ยวเอารุ่นนี้ก่อนดีกว่า เอาขยับราคาทีละนิดทีละหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวมันกระโดดไปทีเดียวหลายราคานะเอาตัวนี้ก่อนนะครับผมเป็นรุ่นรหัส 3658B นะครับ 3658B แล้วก็ราคาอยู่ที่450 บาทฟรีค่าส่งนะครับตัวนี้ไม่ต้องจ่ายค่าส่ง นะผมดูแลให้เดี๋ยวผมจ่ายให้ นะครับ อ่ะมับเขาให้ ในรุ่นของเกอร์เบอร์ที่หน้าตาแบบเนี้ย มันเป็นเขาเรียกว่า ตัวยางหุ้มนะครับทำให้การพกพาเนี่ยมันดูกระชับมากยิ่งขึ้นเวลามือเปียกๆจับเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้มันหนึบนะ นี่คือข้อดีของยาง ABS นะครับ ใช้ตัดสาย belt ได้นะตรงนี้ส่งสัญญาณบอกตำแหน่งที่ตั้งได้ แล้วก็จะมีแท่งแมกนีเซียมในการจุดไฟไอตัวแท่งนี้อย่างเดียวเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 80-90 บาทนะไอชุดเนี้ย มันเป่าได้มันเป่าอะไรได้นะครับแล้วก็เก็บเข้ามาในฟังก์ชันล็อกนะครับที่ทำได้ดีเลยทีเดียวเนาะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นหินลับมีดแบบหินสังเคราะห์นะครับคุณผู้ชมแล้วก็รองอยู่บนแผ่นสแตนเลสบางๆเนี่ยนะซึ่งต้องยอมรับว่าการเปิดพื้นผิวแบบนี้เนี่ยถ้าเราใส่กางเกงในการเดินป่าและขายาวๆเนี่ยมันก็ว่าไปอย่างเนาะแต่ถ้าอยู่บ้านเดินไปทุ่งนาแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยอย่าให้ไอตัวพื้นผิวตรงนี้มันถูกับขาเรานะครับแต่มันจะเกิดแผลอักเสบได้ นะครับต้องระมัดระวังด้วยนะก็ติอยู่นิดนึงว่าถ้ามีผ้าปิดให้หน่อยเนี่ยก็จะแจ๋วเลยนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาปั๊บเนี่ย ดีไซน์มันจะเป็นปลายงุ้มนะครับหรือว่าลักษณะเป็น drop point นะ นี่ครับตัวนี้จะเป็น B ก๊อกนะฮะไม่ใช่ Gerber นะ Gerber อีกตัวเมื่อครู่นะ อันนี้มัน B ก๊อกนะครับ รหัส 3658B ครับเป็นงานจากจีนคุณผู้ชมมันก็จริงๆแล้วมันก็ดีไซน์มันคล้ายกับพวก Gerber นั่นแหละครับแต่เป็นงานจากจีนงานสำเนานะครับมันก็ ทำออกแบบมาได้ดูดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับด้ามจับก็หนึบดีนะเปิดคมแล้วแบบ 100% ครับการกระแทกเป็นแบบเรียบนะครับเหมือนจะถอดได้เลยปะเนี่ยไม่ได้ฮะ ไม่ได้ครับกระแทกแบบเรียบนะ ใจจริงชอบแบบใส่เป็นการกระแทกแบบ ทุบกระจกมากกว่าไอ้ตัวนั้นคือมันจะเป็น multifunction เลยนะทำงานได้ดีด้วยนะ ก็จบราคาอยู่ที่450 บาทครับ ฟรีค่าจัดส่งนะ ปั๊บ แล้วก็ ในส่วนของเมื่อครู่นี้ตัว600นะครับนี่ Gerber มาดู Gerber กันหน่อยเห็นไหมครับนี่ ที่ขึ้นไล่เลเวลคือไม่ใช่อะไรนะครับถ้าเล่น B-Cock แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ครบนะครับนะตัวนี้น่าจะครบครันกว่าเนื่องจากว่าตัดสาย belt ได้เหมือนกันเห็นไหมครับมีแท่งแมกนีเซียมให้ด้วยนะแต่เหมือนจะส่งสัญญาณได้ไหมไม่ได้นะ ตัวนี้ไม่น่าจะมีนะครับเนี่ย มีแท่งแมกนีเซียมให้แล้วก็ไอตัวถลอกปอกเปิกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เลยนะมันจะมีรอยริ้วๆถลอกนิดหน่อยเนี่ยคือมันกระแทกกับกล่อง แล้วเป็นทุกเล่มนะครับไม่เคยเจอแบบไม่เป็นอย่างนี้เลยนะยกเว้นงานที่มันพรีเมียมตัวหลายๆพันนะเขาใส่กล่องดีๆมามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวไฟฉาย นะอันนี้เป็นไฟฉายนะครับเล็กๆเนี่ยอยู่ด้านข้างเนี่ยนะครับต้องเอานี้ออกก่อน ดึงออก นะเป็นไฟฉายเล็กๆนะครับเนี่ย นะ มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวเพิ่มนี่ นะมันใส่ถ่านเป็นไฟฉายได้เห็นไหมครับเนี่ยเล็กๆเนี่ย เอาไว้ใช้ยามค่ำคืนนะครับเวลาเข้าป่าแล้วก็ บังเอิญว่าต้องไปแคมป์ตรงไหนเนี่ยมันจะได้ มีไฟเอาไว้แบบยามฉุกเฉินนะครับส่วนเข็มทิศเนี่ยใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะแนะนำนะครับเนี่ย ด้านหลังนั้นเป็น ที่รับมีดเหมือนกันแต่ว่ามีตัวเก็บแบบเนี้ยนะครับช่วยได้เยอะเป็นระบบ safety ที่ดีนะครับควรจะมีนะควรจะมี แล้วก็ตัวใบมีดนะครับอันนี้เป็นปลายแบบเชิดๆนิดนึงนะ ทรงสวยครับ Beargreave Gerber ตัวนี้โอ้สวยนะเนี่ย น่าจะดีเยี่ยมเลยครับนี่ สันหนาด้วย แบบนี้ตัว600ก็คุ้มนะใครชอบแบบมาตรฐานหน่อยก็เอาตัวนี้ดีกว่านะครับน่าจะมาตรฐานกว่านะครับ จบราคาอยู่ที่600 บาทฟรีค่าจัดส่งครับสำหรับเจ้า Beargreave Gerber ตัวนี้นะเป็นงานมีดพก แบบซองหุ้มด้วย ยาง ABS นะครับ สวยดีครับมีความสปอร์ตส่วนใหญ่ Gerber เขาจะทำให้มีความสปอร์ตขึ้นมา แล้วก็ กระบองดิ้ว250 บาทครับ นะ มี2รุ่นเลยจะมีรุ่นแบบ Tactical Button นะครับ เนี่ย Tactical Button กับEagle Button นะครับนะ Tactical Button กับ Eagle Button นะอ่ะปุ๊บ ก็มันจะคล้ายๆกันนะไซส์เท่าๆกันเลย เพียงก็คนละแบรนด์แค่นึงนะ น้ำหนักก็เท่ากันด้วยนะ มันน่าจะต่างกันที่เนี่ยนะครับเนี่ย สะบัดออกไปนะครับสะบัดนะออกไป จะเป็นลักษณะสะบัด นะครับเนี่ย เมื่อคนละแบรนด์กันนะ เนี่ยคนละแบรนด์กันเท่ากันเดะเลยครับ ใช้ได้เหมือนกันครับป้องกันตัวได้นะพวกคนที่เป็นอพปรตามหมู่บ้านนะครับอยากได้กระบองเท่ๆแบบนี้จัดได้นะครับนะตอนนี้ไม่ใช่พลาสติกนะมันเป็นยางหุ้มนะครับทำให้นุ่มมือด้วยแล้วก็กระบองเนี่ยใช้งานได้นะครับเวลาจะเก็บก็กระแทกกับพื้นแรงๆลงไปนะครับปรึ้งไม่ต้องกลัวพังไม่พังนะครับ ก็จะเก็บแบบนี้เลยนะ ก็ความยาวทั้งหมดยาวรวมเวลาสะบัดออกแล้วมัน26 นิ้วนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อได้นะ250ครับค่าส่ง50 บาท ต่อ1ชิ้นนะมีซองผ้าไนลอนให้ นี่เฮ้ เนี่ยนะครับถ้าทุบอย่างเงี้ยมันไม่ต้องกระแทกเข้าไป เห็นไหม ต้องกระแทกแรงด้วยนะครับโต๊ะผมเป็นยางนะครับ เดี๋ยวยางมันจะนี่ เก็บแบบนี้ครับเรียบร้อย พอดีโต๊ะที่รองนะเป็นยางเพราะว่าเวลาของมัน โดนกระโต๊ะมันจะได้ไม่เกิดริ้วรอยนะครับก็เลยต้องเป็นยางไว้จะเก็บไปก่อน ชิ้นละ250นะครับสำหรับกระบอง2ท่อนนะครับ กระบอง2ท่อน ค่าส่ง50 บาทด้วยนะครับผม แล้วก็เท่ๆยังมีอีก2ชิ้นครับ จะเป็นตัว นี่เลย450ตัวนี้450ครับฟรีค่าส่ง เหล็กขุดชาร์ปนะครับเอาไว้ใช้กับพวก เครื่องยนต์ที่ทำให้เกิดสนิมมานะบริเวณตัวเครื่องแล้วก็ซอกออกได้ ก็จะเป็นเหล็กขุดชาร์ปแบบนี้ เนี่ยนะครับ แล้วก็อีกแบบก็คือจะเป็น ตัวสีขาวๆหน่อยไซส์ใหญ่นะครับอย่างเงี้ย450ไซส์เล็กนะครับแล้วก็ไซส์ใหญ่ก็จะ ราคา เนี่ย อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เป็นไซส์ใหญ่ด้ามไม้นะครับ เอาไว้ ขูดเครื่องยนต์หรือว่าระบบพวกประปาเงี้ยนะที่สนิมมันเกาะนะครับก็ขูดออกได้นะเหล็กขูดชาร์ปนะมันจะยาวกว่าและใหญ่กว่าด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยทำติดปลายปืนได้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบงานตัวไหนสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 063 130 ครับ5304 บ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะก็ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวจะลงคลิปวิดีโอให้เวลา 8 นาฬิกาของทุกๆวันนะครับเดี๋ยวผมต้องถ่ายสต็อกไว้เลยเนาะเพราะว่าบางวันเกิดเหตุอุบัติเหตุฝนฟ้ามันแบบโอ้โหแรงมากอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวครับมันทำแล้วเสียงมันรบกวนมันเยอะนะครับ นะก็ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ